สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแอดมินไออีกแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้นะคะมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาที่ศาลอากง 29 นะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ วันดีก่อนตรุษจีนนะคะ เราจะพาลุงต้อมนะคะ ลุงต้อมพาทีมงาน <laughs> ลุงต้อมพาทีมงานมาขอตัวเลข มาขอเลขเด็ดกับอากง 29 นะคะท่านผู้ชม แอดมินคิดว่างวดนี้จะพลาดไม่ได้อย่างแน่นอน เพราะว่างวดที่แล้วนะคะ ลุงต้อมมานั่ง ปรากฏว่าลุงต้อมสื่อสารกับอากงได้ อากงให้มาทั้ง 3 ตัว 2 ตัวตรงๆเลยนะคะ คือ 159 และ 29 ตรงๆ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ งวดนี้แอดมินก็คิดว่าวันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ ก่อนตรุษจีนไม่แน่นะคะ อากงอาจจะให้โชคก่อนตรุษจีน ต้อนรับตรุษจีนก็ได้นะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาติดตามตัวเลขกับอากง 29 กับอาจารย์ต้อมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้เป็นตัวไหนนะคะ โอ้โห ผม <laughs> ปลิวนะคะท่านผู้ชม ไปกันเลยค่ะ
ไปนะคะท่านผู้ชม ก็อย่างที่แอดมินบอกนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันดีนะคะ วันดีก็ถือเป็นอีกวันดีวันหนึ่งก่อนตรุษจีนนะคะ ไม่แน่นะคะเรามาวันนี้อากง 29 นะคะอาจจะสื่อสารกับลุงต้อม เพื่อที่ว่าให้ลุงต้อมนะคะได้นำตัวเลขตัวดีตัวเด็ดตัวดังมาเผยแพร่ให้กับท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ ให้โชคต้อนรับตรุษจีนนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องมาติดตามกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม ตรงนั้นนะคะคือศาลอากง 29 นะคะ มินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเดินไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แอดมินก็ขออนุญาตเร่งความเร็วนะคะทุกคน ขออนุญาตเร่งความเร็วคลิปนะคะในช่วงระหว่างที่แอดมินเดินมานะคะ เพราะว่าถ้าเราทำวิดีโอเป็นปกตินะคะ มันจะล่าช้าแก่การดูตัวเลขของท่านผู้ชม FC ทุกท่านเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะแอดมินก็เลยจะ
ต้องล่างต้องบนเด้อ
สามโตบ่ทัน
โดยเกียเนี่ยสมเด้อ
สามโตสองโต
ย้ำลูกหลานแน่เด้อ ย้ำแน่เด้อ
หลานบ่ทันเห็นอยู่ ว่ามันหัน
บางหันออกมาเลขที่ที่เพิ่นก็
เฮ็ดจังซี่ เพิ่นว่า หมู่เฮาบ่ได้มา คันหมู่เฮาบ่มา มันเฮ็ดจังซี่ มันก็ค่ะ นี่เพิ่นมาบอกเนาะ
โอ้ จังว่า แต่จะโศกเขา เขามาได้
เฮาก็ได้รอบนี้ละโศก
อนุมัติออยเด้อ มันเกิดป่วงจำงวดกรอยหมดซองเด้อ มาแทนเด้อ ขาดไข่ มาต้องมาแทน
ขาดไข่ เอามาแทนบ่
มาแทนมื้อนี้
เอามาแทนมื้อนี้
คันเอารอบหลังอีกก็ต้องเป็นสองหน่วยได๋ ไหมได๋
เอาไหมได๋
ปูไหม
ไหมออกดอกบาดออกบาดเลยบ่
ไหมก็บ่ว่า ไหมแน่น
ๆ บ่ว่า
เนาะพี่เนาะ ไหม
753
อ๋อ
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
53
แน่นอนตัวปู อย่าให้อันเด้อปูเด้อ
อย่าให้อันเด้อ ให้ลูกศิษย์ลูกหาทุ่มเลยเนาะปูเนาะ มันถูกมาด้นล่ะ
กองทุงอ่ะไม่อ้างกองทุงอ่ะรู้จักกองทุงไหม
กองทุนบ้านหนองตะอุดบ่
โอเคงวดที่แล้วก็ซื้อกองทุง เต็มเต็งเห็นไหมก็ได้เต็มเต็มอ่ะ
ลูกหลานเทวดา
สองตัวละปู เราว่าให้ไปซื้อ
ขึ้น 29ถอย19บนขึ้น2ล่างถอยขึ้นบันไดขึ้นไป29แต่โอเคขึ้นอย่างเดียว คือเพิ่ม753คือเพิ่ม
ให้ปัญหาบ่หูได้หูโคตรปึกบ่
753ซื้อเพิ่ม
ซื้อเพิ่ม
ซื้อเพิ่มขึ้นบันได2ขั้นคือ ซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่มได้
เป็น54บ่
ไม่ใช่753นี่แหละแต่ให้ซื้อเพิ่ม ซื้อน้อยได้น้อยไง
ให้ซื้อได้หลาย
ซื้อเพิ่ม ก้าวไปแล้ว7ขั้นมันมีเป็ดมันมี9ขั้นก็เพิ่มอีก2ขั้น
ไม่ได้หลาย
แต่เลขตัวเก่า
เอาสั่นบ่
791โอ้
ไม่ใช่753นี่แหละ
753
อย่าหลงกล
ขับขาหลอกเลยค่ะปู่
เอาไปกินแล้ว ให้ไปแล้ว เขาพูดคนมาเมื่อคืนเนี่ย
อย่าให้เป็นปัญหาเด้อลูกก็หูให้ลูกกระจางบางๆแน่
ปึกลูกยาขอ
ปึก
ตรงๆเด้อปู
ขึ้น2ถอย ถอยถอย ถอย ถอย
ถอย53บ่ ถอยอันน่ะ
สองตัว
ถอยถอยล่างถอย
ตัว
ถอยถอยล่างถอย
91เป็น91บ่90อันว่าถอยตัวเก่า
17แต่มันถอย91อ่ะ17อ่ะ17ถอย91 17
16
โอเค
ใช่ไหมคะปู่
โอเคถอย91
ขอบคุณค่ะ
17ให้ได้ทุกคนให้ได้เหมือนกัน
17ถอย91
17ถอย91เหลือเท่าไหร่นักเรียน
มันจะเป็น17ถอยลง1แต้มนะป่า
ถอย1แต้มถอย1ถอย1แต้ม
เป็น16ค่ะ
โอเคโอเคโอเค
61
ถอย91ไอ ตัวบงอ่ะ753ครึ่ง ครึ่งบันไดที่7แล้วครึ่งไปอีกบันไดมี9ข้างใช่ไหม
ค่ะ
ก็ครึ่งอีก2ครึ่งคือเราเพิ่มได้เพิ่มได้เพิ่มแล้วก็มีแต่ได้ไง
ซื้อเยอะๆก็ได้เยอะ
ได้เยอะ
น้อยก็ได้น้อยใช่ไหมคะ
จะได้ซื้อทองใส่
เอาปูสรุปหน่อยค่ะ
17ถอย91
ค่ะ
แค่นี้โอเค ขาดอย่างเดียวไข่
ขอให้ถูกเนาะ
ขาดอย่างเดียวไข่
ตีใหญ่จากกลาง
ตัวนี้ไม่อั้นหรอก
พวกหน้าเอามาสองใบ
สีใน
ครับผม
ไข่ครึ่งแล้วไข่ดิบ
บ่ยากดอก ที่ใหญ่บ่ฮู้จักนี่แหละว่าปูเสียวไข่
ติดหนี้ไข่นะคะ
ติดนี่ไข่เพิ่นไหน
ติดหนี้ไข่เพิ่นเด้อ
สองใบ
โอ้ยให้หลายกว่าสองหน่วยอีก
นั่งอยู่นี่
สองใบแล้วเพิ่นเอามาหน่วย
ออกมา 753
ให้เบิด
หนึ่ง
นี่กับ 17นี่เอา 16นี่ให้หลายกว่าสองใบอีก
ทุกคนที่นอ นั่งอยู่นี่ให้เบิดทุกคนบ
ปู่ ขาถ้าได้งวดนี่ก็เจอกันตรุษจีนค่ะเลี้ยงตรุษจีนปู่เด้อค่ะเด้อ
อืมแมน
นั่นป้าน้อยว่าแล้วเห็นบ่
วันที่ 1 นะคะปู่ตรุษจีน
เออ
ซื้อ
นะคะ
ที่หนึ่ง
ทองใส่ทุกกรงเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะสาธุ
เออสาธุ
สาธุ
สาธุ
สาธ
สาธุสาธุ
ุ
แล้วก็มาฉลองที่ปู่นี่แหละ
ปู่
วันตรุษจีน
สามตัวตรงนะ
753 17ถอย91เหลือ16
อันนี้ต้องท่องแล้วนี่ ท่องแล้วทำเป็นการบ้านเลยนะนี่ปู่
753นี่ป้าอ้อยจัดไว้ว่าแม่นสิเป็น20ใบแล้วบ่ครับท่านผู้ชม 5335
ค่ะ
นะ
เลขคุณนายนี่แหละค่ะ
ยายอ๋อย
จัดไปแล้วค่ะ
ตรง นี้ยังมีโอกาสอยู่เพราะว่าตรงนี้มันอ้างไปแล้วสองเจ้าแต่เจ้ากองทุนยังเปิดอยู่
20 ใบ
กองทุนอ่ะ กองทุนยังเปิดยังรับอยู่
ก็มีสิทธิ์ได้
มีสิทธิ์ยังไม่อ้างทุก
ค่ะ
บางคนเพิ่นก็อยู่ภาคใต้ละปู่เพิ่นสิได้อยู่ดอก
ติดนี่ปูอยู่นะ
ครับ
ติดหนี้ไข่
ติดก็ตีใหญ่เด้อติด
หางกังนะสองลูก
ใหญ่นะติด
ตีใหญ่ก็หางกับเจ็บพุงด้วยแม่แมวด้วย
เอาสั่นบ่
หางกลางนะไข่สองลูก
โอเค ว่าแต่ตามเป่า
ให้หลายกว่าสองพุ่นเนาะป้าเนาะ
แม่น
หลายๆบนนั้น
แน่
ไปแล้วครับ
เอาลงมา
ตอนแรกว่าพี่เห็นบ่
จึงครึ่งนอก
คุณเอาไปให้กล่องคนผู้ยังไง
นี่ กล้องนะคะ
ขีดตัวบักใหญ่
เบิ่งหยังเนี่ย
71 เด้อ
เนาะ
โอ้ยอีหลีครับท่านผู้ชมนั่นๆๆๆๆเห็นบ่
ในขัน ในขัน ขันลงขันลงขัน
เขียนให้เลย
เดี๋ยวผมจะซูมไปเบิ่งไกลๆเห็นบ่ครับท่านผู้ชม
ลง อ้าวชัดเจนนะ
ถอย
เพิ่นบ
คะ
19
อกว่าเห็น
เจ็ดหนึ่ง
เลข 71อยู่ในขันนะคะ
ในขัน
เดี๋ยวแอมมี่สิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะไปเบิ่งนะคะ
7117ครับที่ปู่ว่าให้ถอย19
ถอย19
แต่ว่า753นี่เพิ่นว่าซื้อหลายได้หลายซื้อน้อยได้น้อยครับท่านผู้ชมปู่ว่าซื้อเพิ่มได้
แล้วหน้าจังบอก น้ำให้จังเลย
เอาปู
พิจารณาเอง
ตามเอาไป
เบิ่งได้บ่
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ตามเอาไป
คะป้า
น้ำ
หันมาทางนี้ได้บ่คะป้า
พอเที่ยงจะมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่
ได้ค่ะ ชัดเจนเด้อ ชัดนะ
ปู่ต้อมเพิ่นก็
เดี๋ยวนะคะ
เลขปู่
ลงให้
สามโต
เจ๊ก
คนที่เดินทางมาจากทางกรุงเทพครับ
ถือเลขเจ้า
หนูขอซูมแป๊บหนึ่งนะคะ
เพิ่นพามาขอ ปรากฏว่าได้
753
7117 ถอย
159 แล้วก็
ป้าซี้ให้เบิ่งได้
7159
29 นะครับ
19
บ่คะ
ที่ผ่านมาที่
เลขเจ้า
ป้าซีให้เบิงเนาะ
พระเจ้ามาได้มาติดตามเนาะ
ก็เลขล่างคน17 กับ16
ครับท่านผู้ชมแต่ว่างวดนี้พระเที่ยงก็เลย
นี่นะคะ นี่
ถอยลง 19
ถือโอกาสมาให้อาจารย์
71
โอ
ต้อมเพิ่นติด้ตามให้เพิ่นมาลงขอให้ครับ
ตรงนี้ เดี๋ยวหนูขอค้างไว้แป๊บหนึ่งค่ะ
ก็อย่างที่
ที่จริง
สาม
ปู่บอกครับผม
ชัดไหมเห็นไหม
แม่ ว่ายัง
753 แล้วก็ 71ถอย 19 คือ
ที่จริงเขาปูเล่าให้มาแต่มันเป็นวันคู่
เห็นบอก 61 อย่าลืมเด้อ
เราให้ตั้งแต่วันครูล่ะ แต่ว่า
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชัดไหม
ค่ะ
ตัว 17 นะ
เจนนี่เห็นไหม
ที่จริงอันมันเกี่ยวกับวันครู เราจึงถอยมาเก้า
ท่านผู้ชมโดยสรุปแล้วนะคะ ตัวเลขของอากงนะคะ หรือว่าปู่เจ๊กนะคะ ที่ลุงต้อมนะคะได้สื่อสารในวันนี้ประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ ต้อนรับตรุษจีนนะคะท่านผู้ชม 3 ตัวนะคะ 3 ตัวคือ 753 นะคะ ตัวซื้อเพิ่มไม่ต้องไปงงนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องไปงงนะคะ เป็นเลขตัวเดิมนะคะ ก็คือ 753 แต่ว่าซื้อเพิ่มได้เรื่อยๆเลยนะคะท่านผู้ชมก็คือซื้อเยอะได้เยอะนะคะ ส่วนเลข 2 ตัวนะคะท่านผู้ชมปู่ให้มาเป็น 17 แต่ว่าปู่บอกว่าให้ลด 1 แต้มก็คือ 16 นะคะ ก็ลองดูนะคะ ซื้อขึ้นซื้อลงนะคะ ขึ้นลงเอานะคะ ขึ้นลงไปกับ 16 161 1771 1881 ลองไปพิจารณากันเอาเองนะคะท่านผู้ชมเนาะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง iStar Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดมินคนนี้นะคะ จะได้มีกำลังใจนะคะ ไปหาตัวเลขเด็ดๆ ตัวเลขดีๆ ตัวเลขดังๆ มาให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ